สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TOMMYCASTER อยู่กับผมทอมเหมือนเดิมนะครับ กับ spiritfarer นะครับดำเนินมาถึง part ที่ สิบ กันแล้ว ซึ่งแบบว่าไม่น่าจะมา สิบ part ได้เลยนะครับ โอเค แต่มันก็มาถึง สิบ part แล้วครับ นี่เต่าโผล่ขึ้นมาแล้วฮะเราปลูกอะไรไว้เราไปดูกันหน่อยดีกว่า รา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 สวัสดีครับ พี่เต่า ที่เราปลูกเอาไว้มันก็ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ โอเค ปลูกแร่ปลูกแร่ <laughs> บนหลังเต่า มีอะไรบ้างที่เราปลูกไว้โคนะครับไว้ปลูกใหม่ได้ไหมอ่ะ ปลูกใหม่ไม่ได้ด้วยอ่ะ คือปลูกแล้วปลูกเลยครับเนี่ย เฮ้ย ปลูกใหม่ได้ ปลูก marble ได้ไหม marble นี่ไง marble ฮะ marble marble โอเค เรียบร้อยฮะ ปลูก marble marble เรามีน้อยนะฮะ ตอนนั้นปลูกไม่ได้เพราะเราไม่มีแร่ marble นะ โอเค เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ เอ๊ะ ก็ปลูกแล้วนี่นะ เอ้า ไปกดทำไมล่ะเฮ้ย <laughs> ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปลาฉลาม เราขออัปเกรด นี่ครับ Rock Destroy เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้แล้ว เราจะต้องทำลายหินก่อนแล้วครับ ทีนี้เราจะได้ไปในเรื่องต่อไปฮะ โอเค ยังสร้างสร้างตัวตีดาบไม่ได้นะ smithy นะครับ เราไปอ่าสร้างที่ชนหินก่อนดีกว่า เราต้องใช้อลูมิเนียมนะครับ ทั้งหมดสิบก้อนนะครับ โอ้โห อลูมิเนียมมีสิบก้อนพอดีเลย จัดไป
A few minutes later.
โอเค สิบก้อนครบไป อัปเกรดกันเถอะ โอเคครับ เรียบร้อย เรามีที่ชนหิน มีที่ชนน้ำแข็งเรียบร้อยครับ ขอบคุณมาก ดังนั้นเราจะทำตามคำขอนี้ได้แล้วนะครับ ไปที่ออกซ์บูรีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่นี่ก่อนเลยครับ เส้นทางที่จะไปออกซ์บูรีก็คือว่าต้องผ่าน โอ้อย่างไกลอะ อ่ะ ไกลหน่อยแต่ไม่เป็นไร ไกลไหมไกลพอสมควรนะครับ ไม่มีรถเมล์ผ่านนะครับ ตรงนั้นต้องผ่านพายุอีกสองลูก เดี๋ยวเก็บพายุไปด้วยเลย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ออกบูรี่จ้ะ โอ้โห เรากำลังจะชนหินครับ ไปดูกันดีกว่าครับ เรากำลังจะชนหินแล้วครับ นี่ไงก้อนหิน อ๋อ เป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่ก้อนหินแบบหนาๆขนาดนั้น โอ้ เป็นแนวคล้ายๆว่าแนวปะการังแนวหินโสโครกอะไรอย่างนี้ครับ เราก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย โอเคครับ ใกล้ถึงแล้วครับ แล้วโอ้ยนั่นมันตึกใบหยกปะเนี่ย <laughs> อย่างกับกรุงเทพมหานครครับ ออกซ์บูรีนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหากัน ไม่มีดวงวิญญาณนะครับที่นี่ อ่า ภารกิจก็คือว่าเราต้องไปที่ ครับ หา The Woodworker นะครับ Planner หา Woodworker นะครับ ก็เป็นแบบแผน ช่างไม้นะครับ ที่นี่ครับ ในคาเฟ่ โอเค ไป สำรวจเมืองกันดีกว่า คาเฟ่อยู่แถวนี้ไหม ประตูล็อกครับ นี่ก็ล็อกอีกอะ คาเฟ่อยู่นี่เปล่าเนี่ย เออ มี zipline ด้วยแฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้น zipline ก่อนดีกว่าครับ จะได้เหมือนข้างบนนั้นมีอะไรเลยนะ ขึ้นไม่ ขึ้นไม่ได้ คือ มีความสับสนงงงวยอยู่ที่นี่นะครับ โอเค ขอซื้ออะไรสักหน่อย กุญแจ key นะครับ กุญแจเป็น master key เปิดประตูของที่นี่ได้ โอ้โห หมื่นหนึ่ง ไม่ลดให้กูหน่อยเหรอ
A few moments later.
อ่า ได้กุญแจมาเรียบร้อย ไป เริ่มเปิดประตูตั้งแต่บานแรกๆเลยเนี่ย บ้านหลังที่หนึ่ง เข้ามาแล้วฮะ มันก็ไม่มีอะไรนะ มีตรงนี้ครับ ฟึบ แฮมเมนไทเอาไปขายจ้ะ โอเค บ้านหลังแรกจบ
A few moments later.
หาไม่เจอครับ ยังหาไม่เจอครับ เดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยต้องไปทำ quest อะไรสักอย่าง เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ฮะ อ้าว แล้วจู่ๆ อะไรสีแดงๆขึ้นมานั่น เห็ด เอาพี่เห็ด นี่บ้าน <laughs> พี่เล่นเกสเฮาส์เป็นบ้านพี่ไปแล้วนะครับ โอ้ เฮ้ยเซล่า นายคิดยังไงเกี่ยวกับพวกมันน่ะ พี่เห็ดครับ ที่เกสเฮาส์ครับพี่ แล้วดวงวิญญาณต่อไปเขาจะพักที่ไหนครับเนี่ย ทำใหม่ใช่ไหม รู้สึกไหมว่ามันมีฝุ่นฝุ่นอยู่บนเรือเนี้ย อ่ามันดูเหมือนว่าตลกนะ แต่พวกมันเนี่ยเป็นสิ่งที่มืดมนอยู่ตลอดเวลา และเมื่อพวกเขาอยู่ที่นี่ เขาก็จะยึดมั่น ก็เหมือนนินายชอบเคี้ยวหมากฝรั่ง แล้วมันไม่เคยปล่อยให้นายอยู่คนเดียว พวกเขาอะรบกวนฉัน นายรู้หรือเปล่า ฉันหวังว่าพวกเขาจะหายไป พวกเขาทำให้ฉันและทุกๆคนเศร้า ทำไม อะไร นายไม่เคยเห็นพวกเขาเหรอ ที่นี่มันแปลกนะ นั่นมันแปลกมากเลยที่นายไม่เห็นพวกเขา โอ้ ฉันเข้าใจ จาขอบจะสามารถช่วยนายได้ เขาสามารถมองเห็นได้เหมือนฉัน เขาเป็นผีผึ้งนะ ก็แน่นอน และจะพาเขาไปกับนายด้วย เขาชอบเวลาที่เราออกไปข้างนอกเหมือนออกจากกล่องเลย เพียงแต่ว่าเพียงแค่สัมผัสแก้วนั่น และเขาจะโบยบินไปกับนาย แล้วนายก็จะเห็นพวกเขาด้วยนะ แต่คุณจะต้องจับพวกมันให้ได้ก่อน ก่อนที่มันจะหนีไปนะ ระวังด้วยเร็วมาก ใส่รองเท้าวิ่งไว้ด้วยล่ะ เอ๊ะ นาย มีอะไรให้เราทำใหม่หรือเปล่าครับ หืม หืม จู่ๆก็ได้แฟนซีอะไรมา อึ๊บ ที่นี่มีดวงวิญญาณไหมครับ ไม่รู้สิครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะ เผื่อเราจะเจอดวงวิญญาณดวงใหม่ๆ Southern Point ครับ ท่าเรือ โอ้โห ดูเป็นเมืองอีกแล้วครับ ลงไปดูดีกว่า มืดแล้ว อืม สำรวจดูฮะ <laughs> เอาหูวิญญาณ ช่วยฉันที มีคนอยู่ตรงนั้น อย่ามองเขาเด็ดขาด มองมาที่ฉันนี่ ใช่ผู้ชายคนนั้นแหละ เขาทำให้ชีวิตมันยากลำบากมากเลย เขาเป็นคนที่เราอยู่ด้วยยากนะ เขาทำร้ายพวกเราทั้งหมดจากแผนการ ฉันเนี่ยไม่สามารถจะลงรายละเอียดใดๆให้นายได้มากกว่านี้ ไปลองคุยกับเขาดูว่าเขาจะสามารถให้วันหยุดกับฉันได้ไหม อย่างถาวรเลย นายรู้ใช่ไหม ฉันต้องการแค่ให้นายดูแลเขาน่ะ จัดการเลย ทำได้ดีมาก เงียบไปล่ะ นายมองไม่เห็นหรอก แต่ฉันน่ะสามารถมองเห็นมันได้ นายมีดวงตาเหมือนนักฆ่าที่ถูกประหารชีวิตเลย ลองดูซิ นายสามารถทำอะไรได้บ้าง อ่า คุยกับคนนี้เหรอ ผู้ชายที่อยู่ใกล้สุดคือคนนี้ป่ะ นายกำลังทำอะไรอ่ะ ทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะฮะ โอเค โอเค ใจเย็นๆ แป๊บหนึ่งนะ สองคนนั่นบอกให้นายมาข่มขู่ฉันใช่ไหม หยุดมองฉันแบบนั้นได้แล้ว โอ้โห ดูสายตาเราโคตรข่มขู่เลยฮะ <laughs> นายสามารถหยุดเรื่องนี้ได้ ฉันไม่สามารถตัดความกังวลออกจากเรื่องนี้ได้หรอกนะ เรื่องงานเนี้ย ฉันมีปากที่คอยจะกินอาหารอยู่อะ ฉันจะไปปล่อยให้เจ้านายสองคนของฉัน มามีอิทธิพลฉันกับฉัน พวกเขาก็เห็นได้ชัดเช่นกัน พวกเขากำลังถามหาว่ามีคนช่วยส่งของเถื่อนไปให้ที่เกาะอื่นได้ไหม นั่นจะไม่บินไปกับฉันแน่นอน จะไม่มีทางไปกับฉันแน่นอน นายสามารถบอกได้ว่านายต้องการอะไร ไม่ต้องแคร์หรอก ทำอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นเถอะ ฉันไม่รู้ว่าอะไร นายบอกฉันว่าฉันกินปลาทองทีละทีละตัวจนกว่าพุงฉันจะแตกหรือ ชอบแบบนั้นหรือไง ฉันยังมีอย่างอื่นอีกนะ ฉันเนี่ยเป็นนักเขียนในช่วงเวลาที่ฉันว่างมันคืองานอดิเรกทุกๆที่ ตราบที่พวกเขาออกจากท่าเรือนี้แล้วมุ่งหน้าไป เอาละใช่ไหมล่ะ ดี ดูนั่นสิ อะไรของพวกแกครับเลยคืองงเอง เขาสั่นเหมือนอยู่ในรองเท้าบูทเลย ขี้ขลาดจริงๆ ฉันน่ะมองไม่เห็นจากตรงนี้แหละ คุณใช้อะไรเหรอ ส้มเขียวหวานหรือเปล่า ส้มเขียวหวานหรือแบล็กวอตเทนิส <laughs> อะไรครับ มุกอะไรครับเนี่ย หรือการสับเปลี่ยน หรือไขว้ทำให้เขาไขว้เขว เออ มันไม่สำคัญหรอก ดูเหมือนว่าเขาจะแย่แล้วล่ะ ทุมคุณนายทำลายผู้ชายคนนั้นเด็กน้อย <laughs> สำหรับเรื่องนี้นายจะได้รับสิทธิพิเศษจะได้นั่งรถของเรา ไปที่เรือกันเถอะ เอาละครับ ได้ดวงวิญญาณแปลกๆมาอีกหนึ่งดวงแล้ว ไปบูลลี่เขา ยังไม่ทันบูลลี่เลยฮะ บูลลี่นะเนี่ยเราอะ เดี๋ยวก่อนจะไปไหนครับ ผมขอสำรวจก่อนนะ โอ้โห แร่ มีแร่ขุดในท่าเรือเฉยครับ ไม่แตกว่ะเฮ้ย สิง อืม โอเค ปะ พาดวงวิญญาณเรากลับไปที่เรือครับ คืบหน้าบ้างแล้ว เอาละทุกคนมาต้อนรับเพื่อนใหม่กันเถิด สิ่งที่นายกำลังมองหาอยู่ นั่นแหละ ใช่ไหม มาแล้วครับ โอ้กระทิง อร่อย <laughs> ต้องทำเสียงนี้ป่ะ โอ้ใช่ คุณอย่าไปมองเขา พูดว่าอะไร ฉันพูดดูนาย พี่ชายของฉัน นายคือความเงียบงัน หากคุณมีคำถาม คุณต้องผ่านฉันไปก่อน ใจไหม เข้าใจใช่ไหม <laughs> นายทำได้ดีเลยทีเดียวการกลั่นแกล้งคนงี่เง่านั่น งี่ง่าย แปลไม่ถูกวะ <laughs> หมายถึงแบบ เอ่อ เพื่อทำการวิ่งเรือลำนี้เหรอ โอเค เราอาจจะเอามันมาจากนาย โอเค ปล่อยให้มันจมลงไป เจอกัน เฮ้ย โอ้ย ดู <laughs> โคตรเจ๋ง <laughs> มือนี่มันเป็นตัวไหนเนี่ย วิญญาณมันคือตัวนกเหรอ หิวข้าวไหมครับพี่ ก่อนหน่อย โอ้ยนกมา ลูบหัวด้วย นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่าฮะ โอเค ให้มันได้อย่างนี้สิครับ ออร่าย โห ผมประทับใจกับงานแต่ละดวงจริงฮะ ทำได้ดีฮะ อ่า ตอนนี้เราไม่มีเกรสเฮาส์แล้วนะครับ เกรสเฮาส์ เกสเฮาส์ มาเปิลแล้วก็หมด โอ้ เรายังไม่ได้บ้าน แล้วเขาจะนอนที่ไหนครับเนี่ย เออ คือเจ้าเหตุเขายึดเกสเฮาส์ไปเป็นบ้านแล้วครับ <laughs> ผมต้องสร้างบ้านให้เขาเนี่ย โอเค แต่ก่อนอื่นพอเราได้ดวงวิญญาณมานะครับ เราจะได้ลูกก้อนวิญญาณไปอัปเกรด อ่า เอเวอร์ไลท์ของเรานะครับ ที่นี่ฮะ เอเวอร์ไลท์ โอ้โห นี่อะไรอะ ที่นี่มันเป็น อ่า พลาซ่าเล จะได้พลาซ่าออนะครับ ที่นี่เป็น อ่า โคเมต ที่นี่เป็น อ่า เมืองใหม่ นี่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  ที่นี่ครับ ที่นี่ ที่นี่มี quest ที่ต้องไปคุย โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มไปสำรวจตรงนี้ก่อนนะฮะ เผื่อว่าตัวละครหรือวิญญาณของเราเนี่ยสามารถทำมินิเกมได้ที่นี่ ออกเดินทาง เอาละครับ เรามาถึงที่พาวซ่านะครับ มี quest เกิดขึ้นฮะ นี่ไง นายพร้อมที่จะเข้าสู่การต่อสู้ของจริงหรือยัง นกเป็นคนพูดนะ <laughs> ผมว่านกเป็นคนพูดดูดิ นกอยู่ข้างหน้าพวกเขาจะมาจากทุกทิศทางนะ ดังนั้นในหัวคุณก็เหมือนต้องอยู่ในเกมให้ได้ อย่ามาไก่ เฮ้ย <laughs> อย่ามาไก่ออกมาแล้วกัน ต่างประเทศก็ใช้คำว่าไก่ด้วยเหรอ เพียงแค่ชาร์จที่พวกเขา อย่าเป็นคนขี้ขลาด มาแล้วครับ โอ้โห อะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห มาจากทุกทิศทาง แล้วผมต้องไปทางไหนครับเนี่ย มาแล้วครับ ปั๊ม โอ้ยมันแร่ มันแร่ เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว โอ้โห มาทุกทาง ยังไงวะ เฮ้ย ตามไม่ทัน พี่ พี่น้อง ตามไม่ทันครับ ว้าวดีนะทำซิปไลน์ไว้เนี่ยฮะ มาดิ เอาเลย เฮ้ย มีเลี้ยวอ่ะ โอ้มาจากทุกทิศทางจริงด้วยครับ ไปข้างบนบนบนโอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ข้างบนใหญ่ เออเอาดิเอาดิเอาดิเออพลาซ่าเชียวนะ อยู่ไหนอะโอ้โหนี่นี่นี่ยังเยอะยังเยอะยังเลี้ยวโอ้โห เอาละฮะ ข้างบนข้างบนบนบนโอ้โหไม่ทันแล้ว เร็วเกิน เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้โห พี่น้องเร็วจังครับโอ้มีหลบ ไปไงวะเนี่ย โอ้ยอย่างเร็วฮะอย่างเร็วมากครับโอ้โห พี่ พี่ครับพี่โอ้ โอ้มาแล้วครับ ไม่ทันจริงๆเลยครับเนี่ย <laughs> สนุกสนุก เป็นแร่อะไรเนี่ย นายเห็นมิกกี้ไหม นายเตะก้นใหญ่ๆออกไปจากตรงนั้น นายรู้ว่ามันคืออะไรเฮ้ย แสงอะไรวะ ในที่สุด เขาก็พบชื่อเล่นที่ดีสำหรับนายดังนั้น นายจึงได้รับการเลื่อนตำแหน่ง นายกำลังจะกลายจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ชอบหรือเปล่าแบบนี้โอเคแน่นอนว่านายชอบไม่ชอบเหรอเป็นลูกเสือนะไม่ใช่ใครที่ไหนก็ได้ นั่นไม่ได้หมายความว่านายจะหย่อนยานได้นะเข้าใจไหมนายอยู่ภายใต้เราตามระดับชั้นแห่งชีวิตนั่นตอนนี้จงกลัวไว้เรามีสิ่งที่ต้องทำอีก นอนก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปที่นี่ครับเมืองใหม่ เมืองเก่าเออแต่เป็นเมืองใหม่สำหรับเราฮะ เฮ้ใครเรียกเราอยู่ที่หัวเรือ เจ้าลูกเสือ นะครับก็อย่างที่บอกครับก่อนเสียชีวิตเขาอาจจะมีปมอะไรกับเรื่องนี้ฮะ เรียกเราเฉยเลยมีอะไร ตอนนี้เหมือนเราเหมือนเป็นแบบอะไรนะ ลูกน้องเขา <laughs> เล่นบทเป็นลูกน้อง ต้องตอบสนองดวงวิญญาณนะ เดินเล่นกับเราหน่อย โอเค โอเคเอาไร นี่ไงนกเป็นคนพูดนายเห็นที่นี่หรือเปล่า อืมไม่มีอะไรเลยนายไม่มีอะไรบนเรือลำนี้เลยนะ มันทำให้ไมกี้ป่วยอ๋อไมกี้คือนกมาเลี้ยงไมกี้อยู่นะคุณดูรูปร่างเขาสิได้ยินไหมเห็นไหม สร้างสิ่งก่อสร้างที่จะจำเป็นสำหรับเขาเอาไว้บนเรือนี้เพื่อเป็นเครื่องหมายนี่มันคืออะไรเป็นไอเดียที่ดีไหมไมกี้เราต้องการ crusher นายมีหินบ้างไหมอืม ใช่แล้ว ไม่ต้องซีเรียสนะแม้ว่าการพูดจะเป็นแบบนี้แต่นาย ทำได้อยู่แล้วล่ะไป รออะไรอยู่ สั่งให้เราไปหาอะไรกันครับ นี่ไง ใช้ซิงค์แอชพัง แอชพังพลาซ่าโอเคแอชพังอยู่ที่ไหนแล้วครับเนี่ย โอ้โหต้องหาของอีกแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวไปตามหาก่อนว่าต้องไปที่ไหนบ้างครับพลาซ่าเราเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลย ลองหลอมพลาซ่าดูว่าหลอมยากไหม เอ๊ะ ทำไมอ่ะ โอ้โห ใช้กี่อันวะเนี่ย ครับลองใช้สักสองอันก่อน สองอันสามอันครับเมื่อกี้โอ้โหอย่างเล็ก เอาจริงดิ เล็กมาก ต้องคอยดูไม่ให้มันเกินด้วยโอ้เกินเกินเกินโอ้โหตายแล้วต้องพอดีเป๊ะเลยฮะ พอดี โอ้เกิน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 ระวังระวังระวัง โอ้ยเผายากแถมใช้โคสองอันขึ้นไปด้วยฮะ ได้มาแล้วครับพาวซ่าอินกอต โอเคต้องใช้อีกเนาะ ทื่อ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 เมืองใหม่หรือเปล่านะที่เรามาถึงเนี่ย โอเคครับโอเซนเตอร์ มันมี quest มาให้คุยกับใครบางคนที่นี่นะ ที่มันเป็นแบบ request quest ย่อยฮะ แต่ผมจะพยายามทำ quest หลักตัวนี้ quest มันยาวจริงๆครับ ไปสำรวจกันเลยจ้า กับที่ใหม่ของเรานะครับ อืม ออกไปทางซ้ายก่อน ไปให้สุดทางก่อนแล้วค่อยเดินกลับมาฮะ สุดแล้วนะอืม เข้าได้เลยฮะโอเคเยี่ยมไปสำรวจเลยฮะ มีอะไรหรือเปล่า เอาได้ของ
A few moments later.
ที่นี่คล้ายๆเป็นหมู่บ้านคนรวยนะครับแล้วก็ผมว่าผมต้องไปเอา skill bounce มาก่อนคือกระโดดไม่งั้นผมขึ้นหัว ข้างบนตึกไม่ได้นะฮะ เออ ไปเอา skill ก่อนดีกว่าฮะ อันแน่ อะไรครับเนี่ย Silver Dragon แร่ Silver ครับ โอเค Silver Dragon เนาะ <laughs> จะถึงไม่ได้เมืองนี้ปะโถ เอาไงดีวะ ไปเอา skill ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจอกันนะ Silver Dragon นี่ไปเลยดีวะ ไปก่อนดีกว่า นะครับ Silver Dragon เป็นยังไงบ้าง เราไปดูหน่อยนะ ก็เป็นคล้ายๆว่า มินิเกมอีกเลยหรือเปล่า เอ๊ะ อยู่ไหนอะ ต้องไปคุยกับใครวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง quest มังกรทั้งหลายต้องคนนี้เลยครับ แต่เขาได้จากเราไปแล้ว <laughs> มาครับ Silver Dragon ครั้งแรกนะผมจะไม่ตัดทิ้งนะ จะให้ดูว่า โอ้ มันน่ากลัวจริงๆนะ มาเก็บแร่เนี่ย <laughs> โอ้ ขึ้นไปยังไงวะน่ะ กระโดดจากทางไหนทางนู้น ยิ่งแร่แบบนานๆ นานๆเข้านี่ยิ่งยากนะฮะ ยากขึ้นเรื่อยๆนะในการกระโดดไปเก็บเนี่ย ดูนะว่ายากยังไง ขึ้นมานี่ได้แล้วต้องรอจังหวะฮะ อึ๊บอึ๊บโอ้โห มาแล้วครับ เฮ้ย มาแล้วครับ มังกรเป็นมะเร็ง เจ้างูตัวนั้นเป็นมะเร็งตายครับ มันก็เลยให้เรามาช่วยแก้มะเร็งมังกร
A few minutes later.
เฮ้ย โอ้ย มีพายุด้วย หยาดอืม ได้ยินเสียงจากทางซ้ายฮะ เรียบร้อยครับ หืม หายแล้วใช่ไหมเจ้ามังกร ยินดีด้วยนะ เยี่ยม ไปกันต่อเลยครับ โอเค เราไปเอาความสามารถใหม่กัน ความสามารถใหม่ของเรา ฟึบ เอ้า ทำไมไม่ได้วะเนี่ย เราได้วิญญาณมาแล้วไม่ใช่เหรอ เออ ผมตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะลองไปหาสมบัติดูนะครับ พิกัดที่เขาให้มาเนี่ย แปดสิบห้า กับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มันก็มีอยู่สองจุดนะฮะ แปดสิบห้า กับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ แปดสิบห้า เหรอ แปดสิบห้า มันน่าจะเป็นอันบนนะครับ โอเค พิกัดนี้ฮะ พิกัดนี้นะครับ ขึ้นรถเมล์ไปที่นี่ เฮ้ย เจอ เจอจริงครับ เจอจริงด้วย เราดำจุดแรกก่อนเลย ได้อะไร ฮะ Sawmill upgrade เยี่ยม Sawmill upgrade ครับ Sawmill upgrade มีแค่นี้เหรอ นี่ครับ มันไม่มีอะไรแล้วครับ ก็น่าจะมีแค่ blueprint ที่อัปเกรดเมื่อสักครู่นะครับ โอเค Sawmill upgrade Improve โดยใช้อลูมิเนียม แปด อัน เพิ่มอีก แปด อันเท่านั้น นะ มีเต่าสีแดงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหา ออก้าคือตัวนี้ มาชาคือตัวนี้ครับ เฮ้ย เราต้องไปหามาชาสิ ใช่ไหม ใน quest ก็มีให้ไปหามาชาด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าไปยังไง เนี่ยมาชา โอเคครับ สำหรับ spiritfarer นะครับ ใน part วัวแม่งลอยตลอด ใน part ที่ ที่เท่าไหร่วะเนี่ย ดำเนินมาถึง part สิบนะครับ ก็ยังไงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เล่นมาพอสมควรแล้ว ยังไงเจอกันใน part หน้านะครับ ฝากไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าชอบ และอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆครับ สำหรับผม Tommy Caster ขอลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ